ดีแบบลุกขึ้นนั่งได้ครับ
ลุกขึ้นนั่งได้เดินได้ไหม
ลุกขึ้นนั่งได้ก็หัดเดินก้าวขาเลยครับก้าวขาได้
อื ม
พอไปมาห้องน้ำเลยครับ
ค่ะก็คือ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกหนูอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่บ้านของคุณลุงเชิดนะคะ เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนกับทางลูกหนูไปนะคะทานแล้วรู้สึกประทับใจนะคะ เรียกได้ว่าเห็นผลเป็นที่น่าพอใจ วันนี้คุณลุงเชิดก็เลยให้เกียรตินะคะ มาสัมภาษณ์กับทางลูกหนูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณลุงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมนายเชื่อทางหอนครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่ละคะปัจจุบัน
อายุ 62 ปีแล้วครับ
จากอาการก่อนที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปทานเนี่ย อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการปวดครับปวดขาปวดแขนนี่ครับปวดทั้งแขนและขาครับ
อืม ค่ะแขนปวดขา
เดิน ไม่ได้ท่าเดินไม่ได้ครับ
อืมค่ะอ่ะเป็นโรคอะไรคะ
ด้วย เป็นโรคไอ้สมองหัวตีบครับ
ค่ะ อาการมันเป็นยังไงคะโรคนี้
มันมึนในหัวครับปวดในหัวครับ
ค่ะปวดหัวชาล้าวลงมาเลยไหม
ขาเล่าลงไปครับหลังครับไปถึงขา
อืม ค่ะ ตอนแรกนี่คือเรียกได้ว่าลุกขึ้นเดินไม่ได้เลยก็คือนอนอยู่กับที่เลยไหมคะ
ครับนอนมันก็มันถึงมาขันมันนอนแล้วครับก็นั่งเลยก็ว่าไปไหนไป ช่วยเหลือเจ้าของไม่ได้ครับให้ลูกสาวพยุง
อืม อืมค่ะ
เยี่ยวพยุงฉี่ครับ
อืมจะลุกก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
จ้ะแล้วได้ไปหาหมอไหมคะลุง
ไปหาหมอครับไปโรงพยาบาลครับ
จ้ะหมอว่าไงบ้างคะ
หมอเขาบอกว่า ต้องใช้เวลาหน่อยลุง2-3 ปีจะหาย
อืม2-3 ปีเลย
พยายามกินยาพวกนี้ครับ
ค่ะแล้วทำยังไงถึงได้มาเจอกับตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
ก็คนดูในโทรศัพท์ครับ YouTube ครับ
จ้ะ
เป็นคนเห็นว่า ดีงานผมก็เลยคิดอยาก ให้มันหายมันปวดมันเจ็บครับ
อืม จ้ะ
เลยติดต่อซื้อมาครับ
ค่ะซื้อมาครั้งแรกซื้อมาเท่าไหร่คะกี่กล่อง
1 กล่องครับ
หนึ่งกล่องค่ะกินไปกี่วันอาการเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่กินตัวดีบูนไป
ครับ เพราะ กล่องแรกมัน ก็ซามึนครับซื้อโซซาเลยครับแต่มันยังมี
อืม ซูซาตามตัวเลย
ครับตามตัว พอกล่องสองมันก็ นอนปวดครับกลางคืนปวดผมคิดว่าโอ้มันจะไม่ซบแล้วครับมัน
อืม
ขาแข้งมันปวดนักซะวะ
ค่ะ
ผมก็นอน น้ำตาไหลครับกลางคืนครับเคล็ดข้อเคล็ดตามเส้นครับ
อืมอืมค่ะ
ตามเส้นครับข้อขาเนี่ย
ค่ะ
ผมนอนทิ้งตัวมันก็ออกจากมือเถอะมือนี่ก็พกครับนี่มือครับ
ยังบวมอยู่เลย
ยังบวมครับ
ค่ะ แล้วกินไปประมาณเท่าไหร่คะอาการมันถึงได้แบบเริ่มดีขึ้นสามารถลุกเดินได้ปกติเลย
เริ่มดีขึ้นก็ นู่นแหละ สี่กล่องขึ้นไปครับ
สี่ซองถูกไหม
สี่ซองครับ
สี่ซองกินได้4 วันถูกไหมคะ
ครับ4 วัน
ค่ะ อาการที่ว่าดีขึ้นนี่ดียังไงบ้างคะ
ดีแบบลุกขึ้นนั่งได้ครับ
ลุกขึ้นนั่งได้เดินได้ไหม
ลุกขึ้นนั่งได้ก็หัดเดินก้าวขาเลยครับก้าวขาได้
อื ม
พอไปมาห้องน้ำเลยครับ
ค่ะ ก็คือปัจจุบันนี้กินไป2 กล่องเนาะ
ครับ
สองกล่อง10 ซอง10 วัน
10 ซอง
ค่ะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นครับตอนนี้รู้สึกว่าไปไหนไปได้ครับเนี่ย
อืมค่ะ
ไปได้คุณก็หัดจับไปขับมอเตอร์ไซค์อะไรไปข้างนอกก็ด้วยครับ
โอ้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วด้วยค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ถ้าประเมินตัวเองเนี่ยดีขึ้นจากเดิมนี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ก็เรียกได้ว่าเกือบ 100% ค่ะ
มัน เกือบแล้วครับแต่มันยังมีเคล็ดอยู่แต่นี้จะหน่อยตามแขนนี่ครับ
อืม
มันคัดเสร็จนี่ครับ
ค่ะ
ตรงนี้นี่แต่มูนี่มันไม่มีปัญหาแล้วในขานี่ก็เดินได้แต่มันยังคัดมีคัดตรงนี้นิดนึง
อืม เดินได้ปกติ อืมเหลืออีกนิดนึง
ครับ
ค่ะ
คัดเส้น
ค่ะ แต่มือข้างนี้ก็ยังบวมๆอยู่หน่อยนึงเนาะ
ผมบนหน่อยนึงตอนกลางคืนเดี๋ยวมันลามันแดดอากาศหนาวมันแข็งตัวก็แข็งอ่ะผมรู้แทบรุดเลยครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ตอนนอนยังปวดอยู่ไหมคะลุง
ผม ไม่ปวดครับตอนนั้น
ตอนนอนก็ยังไม่ปวดแล้วแต่กำได้ปกติไหมคะ
ครับไม่ปวด จะ รับดีเลยนะ นอนรับได้เลย
อืม
รู้สึกมาหรอกมันรู้สึกมามันก็จะเคล็ดๆหน่อยๆเพราะ
อืม
อยู่ได้แล้ว
จ้ะ
คิดว่า
แต่ตอนแรกที่กินดีบูนช่วงแรกๆนี่คือปวดเลยใช่ไหม
ผม ครับปวด
มันขับ
ครับมันครับที่ผมว่า หายได้เหมือนกันนะ คิดอย่างนี้ครับ
<laughs>
กินแล้วมันหายได้กัน บางเรื่องก็ตกใจเหมือนกันนะมันปวดแล้วมันสมองอะไรหัวนี่มันส่าไงมัน
ค่ะ
มึนตื้อ
อืม
ผมกินฟูนไปเพราะว่าคิด ผมนอนคิดว่ามันต้องคับในสมองมันไป
อืมอืมอืม
สมองหัวแล้วมันติดอยู่แล้วมันก็ต้องคับในสมองหัวเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่สมองหัวเราเปิด
อืม
หว่างเขาหว่างหูตาแก่ง
อืมค่ะ จากที่คุณหมอประเมินบอกว่าประมาณใช้เวลาประมาณ2-3 ปีเนาะถึงจะหายแต่ว่ากินดีบูนไปเนี่ยประมาณ10
ครับครับ
วัน
10 วัน
10 วันเนี่ยดีขึ้น90%เลยค่ะ
ครับครับ ผมเห็นเขาคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาเป็น คนอื่นเขาว่าบางคนเนี่ย4-5 ปีเขายังเดินได้อะไรแต่ว่า
อืม
ผมเนี่ยใช้เวลามันหน่อยเวลาหน่อย
อืม
พอเดี๋ยวว่าได้กินตัวนี่แหละมันคือไปช่วยหน่อยเรื่อยๆซา
ชัวร์ ตอนตัดสินใจสั่งซื้อนี่ตัดสินใจนานไหมคะลุง
ก็ไม่นานนะครับผม ดูโทรศัพท์เช้าผมเห็นเช้าผมก็ รีบโทรเลย
โทรเลย
ครับ เอาแล้ววะ
<laughs> เอาเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอที่ปวดมึนเจ็บมันจริงหรือเปล่าน้องก็คิดกันนะครับ
ค่ะ
จริงๆมันจริงนะลองดูก่อน ลองสักกล่องก่อน
อืม
ถ้ามันจริงก็ จะทำไมมันได้น้อยแต่ว่าได้แค่5 ซอง
<laughs> สองค่ะ
จะหายมาเนาะ
อืม
5 วันเนี่ย
ค่ะ
กินดู มันก็ดีว่ะ
มันดี
มันดี
ก็ถือว่าคุ้ม
ขาแข้งบก
คุณลุงรู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะกับตัวผลิตภัณฑ์ดีบูน
ประทับใจว่าผมก็ดีจริงๆครับ
ค่ะ
ครับ กินแล้วมันหายเจ็บหายปวดครับ
ค่ะคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่ลงทุนไปไหม
คุ้มครับคุ้มครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าเรียกได้ว่าได้ชีวิตใหม่กลับมาเลยเนาะ
ได้ชีวิตใหม่กลับมาครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้คุณลุงเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าถ้าใครที่มีอาการแบบคุณลุงเนี่ยทำไมถึงต้องมาทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนคะ
โอ้ครับใครมีอาการแบบเดียวกับผมนี่ก็ ซื้อดีบูนมาทานดูนะครับเด้อ เสียมันจะหายแบบผมนี่ผมก็คิดว่าผมหายเลยครับเนี่ย
<laughs> ค่ะก็ถือว่าคุ้ม
คุ้มครับ
ค่ะค่ะและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเสียงนะคะความประทับใจของคุณลูกค้านะคะคุณลุงเชิดที่ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วก็เห็นผลชัดเจนเห็นผลจริงนะคะเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่ลงทุนไปนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะชาจากสะโพกร้าวลงขานะคะหรือว่ากระดูกทับเส้นนะคะแนะนำเลยนะคะลองเปิดใจทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะสามารถโทรมาสั่งซื้อกับทางลูกหนูได้ที่เบอร์ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกหนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ